สวัสดีทักทายพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนครับ มื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับช่วงของเยี่ยมยามถามข่าวครับช่องบุญหลายสายยาวครับบ้าวบุญหลายออกเดินทางส่งผลิตภัณฑ์ให้พี่น้องกันนะครับมื้อนี้มาทั้งศูนย์ บุญมาพันดวงครับทางอำเภอขุขันธ์จังหวัด ศรีสะเกษเฮานะครับมาเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์เดี๋ยวจะไปส่งผลิตภัณฑ์ให้คุณแม่ทางอำเภอขุขันธ์เนี่ยแหละครับบ้านสโหนนะครับ บี ไอ Star พร้อมกับน้ำสาหร่ายแดง Triple D Premium นะครับผมเดี๋ยวออกเดินทางไปส่งผลิตภัณฑ์น้ำกันพี่น้องครับ
ช่วง เยี่ยมยามถามข่าวกับบ่าวบุญหลายศรีสะเกษ
บี ไอ Star ครับมาส่งให้คุณแม่
เออ แม่พิน
แม่พินบ่นี่
แม่พินกุมารีจิตนี่ไอ้นี่แม่มาริน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่พินครับ
จ้าพี่กำน้อง
อันนี้แม่มาลินอุดรพันธ์
แม่วาริน
เออแม่
แม่มามา
แม่มาริน
มาลินมาลินเพิ่น
มารินเนาะคุณแม่เอาสองเลยบ่
อุดรพันธ์
ฮะ
เอาสองกล่องเลยบ่
เอาสองกอง
สองตีกับกินกินกับ้ลูก
โอ กินน้ำกัน
กินกับ
เนี่ย ฟังเด้อสิเว่าให้ฟังบ่าวบุญมาเอ้ย
ครับ ครับ
พี่ไอ้เนี่ยมันกินตะกี้มันกินเขาวบ่แซ่บนอนบ่หลับ
ครับ
เออ
พอกินกองเดียวเท่านั้นเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นกินแซ่บนอนหลับเพิ่นว่ากูอยู่แต่คนมาพี่กูรอบ่ได้กินของดี
เออ
<laughs>
แต่กินน้ำสาวนี่ล่ะ
มีเหี่ยวมีแห้ง
มีเหือมีแห้งกู
เออมีค่ะ
สาหร่ายแดงก็กินเนาะแม่เนาะ
จะอ้วน จ้า
สาหร่ายแดงตะกี้ก็กินคุณแม่หมดจะกล่องแล้ว
เออก็มีเหือมีแห้งกินข้าวแซ่บ
เพื่อจะหมดกองหนึ่ง
กล่องหนึ่ง
ผู้ละกอง
นี่นี่ละกองที่สองนี่
ไอ้นี่สามเลยเด้อ้
มื้อนี้สิ โอ ทางนี้สามกล่องแล้ว
เออแม่พินกุมารีจิตสามกล่องแล้วนะสไล
ไอ้
นะครับ
แดงอีกขวดหนึ่ง
นี่แม่มาลินนี่สอง
ครับ
สไลแดงขวดหนึ่ง
อ๋อ
เอาเริ่มกินใหม่ได้นี่
ครับผม
กินแต่ก่อนนั่นบ่ต้องโอ้ถึง
<laughs> หลายโพด
<laughs> เจ็ดแปดขวด
เฮ้ย
ครับผมนี่
กินกับปตา
ขอบคุณหลายๆทางบ้าน
จ้า
สโหน
สโน
ขนม
หมู่สิบแปด
หมู่สิบแปด
ครับผมทางคูขันเนาะ
จ้า เออบริษัทของบ่าวบุญมากก็ให้เจริญเจริญเด้อลูกหลานัเด้อให้อยู่ดีไม่
คร บ
กินให้หูแจ้งตาใส
แห้งแข็งแรง เออ
ผู้กินก็ให้แจ้ง
ยายตัวกะอายุเจ็ด
เออ
ให้ใส
สิบเจ็ดไอ้นี่แปดสิบแล้วนี่
เออ แปดสิบสามแล้วล่ะนี่
คุณแม่
เออไอ้นี่
อ๋อคุณแม่นี่แปดสิบแล
ไอ้นี่เจ็ดสิบ
้ว
แปดสิบสาม
เจ็ด
ทางนี้เจ็ดสิบเจ็ดนะ
ให้บ่าวบุญมาร่ำรวยให้อยู่ดีไม่แห้งทั้งบุญหลายแหละเด้
เออ ขึ้นขึ้นลงลงได้นี่ขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่านั่งอยู่ในบ้านครับ
อหลานเอ้ย
มาส่งให้เรียบร้อย
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ผู้บ่เคยได้กินแม่บอกข่าวเพิ่นแหน่
เออผู้บอกกินผู้นี่ก็ให้
ให้กินเด้อ
ให้กินเด้อเห็นหงนี่เขาถามอยู่เมื่อเช้านี่มาหลังนี่คนน่ะเห็นหงนี่ยังมีเห็นแล้วเนาะก็จะซื้ออีก
อ่าลอง ครับ
เออ
ครับ
เออขวดเท่าใดล่ะพอกับพันสามร้อยห้าสิบมันก็บ่แพงหรอกมึงเอ้ยกูก็กินแต่ใดแต่ไรมาล่ะว่า
ลองเปิดใจกินเบิ่งเนาะแม่เนาะครับ
จ้าก็กินทำเย็นมันก็ขี้จ้ามันออกเนาะ
ครับ
มันนี่ก็กินมากินมามันก็เศร้าขั้น จ้างมาจ้างมากันแน่เห็นเฮือนเขาเจ้า
ครับ
ตะกี้บ่เห็นเลยลูก
ครับ
มันคือคือผลสิตก
อ๋อตอนนี้ก็คือตา
เออ อืมยังว่าอันนี้
สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ อ้าว อยู่ดีมีแฮงคุณแม่ขอบคุณหลายๆ
นี่จ้า จ้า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 ถูกลูกเอ้ย
เยี่ยมยามถามข่าวสวัสดีครับ สวัสดีคร
เออให้อยู่เย็นัเป็นสุขกูผู้กูคนนั่นล่ะ
บ ครับผ
จ้าข้างใน
ม มาส่ง ส่งสินค้าให้คุณแม่ที่สั่งไว้ครับ ครับผม เพิ่นอยู่บ่ โอ้ สวัสดีครับคุณแม่ บ่ได้พ้อกันโดน โอ้ ห่างหายไปทางไหนน้อ
บ่ได้พ้อกันโดน
ไปอยู่ทางลำปลายมาศบุรีรัมย์บ่หรือจั่งใดหวา
อยู่บุรีรัมย์
คือว่าห่างหายบ่เห็นกันเลย
อันนี้ก็มีกินอยู่
ครับ บี ไอ Star เหลืออยู่น้อ
จ้า
ครับ เอาน้ำสาหร่ายแดง
จ้า
ครับ อยู่พู้นก็สั่งทางพู้น
จ้า
อยู่ทาง
พอดีมานี่ก็หมด
ไปทางบุรีรัมย์ก็สั่งซื้อทางบุรีรัมย์เด้คุณแม่
จ้าสาวอีหยัง
สาวหยังทางพู้น สาวเอ็ม
จ้า
อ๋อ ทีมงานสาวเอ็มนะครับ ครับ เดินทางต่อเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงครับ
จ้า จ้าจ้าสวัสดี
ครับก็ต้องขอขอบคุณครับคุณแม่นะครับทั้งสองจุดนะครับ ที่บ้านสโหนตำบลสโหนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ส่งผลิตภัณฑ์ให้บ่ว่าจะเป็น บี ไอ Star รวมไปถึงน้ำสาหร่ายแดง Triple D Premium Gold นะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ในเครือของบ่าวบุญมาพันดวงครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้าสู่รายการ ทางช่องบุญมาทีวี หกสิบเจ็ด นะครับ หรือจะเป็นวิทยุออนไลน์ทั่วประเทศ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ มื้อนี้บ่าวบุญหลายถือโอกาสได้มาส่งผลิตภัณฑ์ครับ เยี่ยมยามถามข่าว ฝากพี่ฝากน้องทางช่อง YouTube นะครับ ช่องบุญหลายสายยาว ติดตามรับชมให้กำลังแรงใจกันน้ำแน่กันแล้วกันครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ มีโอกาสก็จะออกมาส่งคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแบบนี้ล่ะครับนะมื้อนี้ลำลาไปซะก่อนนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกคนทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีครับ